อัปเดตรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันกันเลยค่ะพี่ๆวันนี้พาพี่ๆมาอยู่กับตัว Toyota Camry เข้าใหม่เป็นรุ่น 2.5 Hybrid กับราคาผ่อนฟรีดาวน์แค่เดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 40,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว รถเพิ่งเข้าใหม่สภาพสุดไฉไลคุณพี่ รับประกันโครงสร้างเดิมรอบคันประวัติศูนย์เป็นรถเช่าผู้บริหารมานะคะคุณพี่คะคันนี้เป็นรถปี 2020 ด้วย กับสีเดิมบางรอบคันรับประกันศูนย์นะคะคุณพี่คะใครมองหาอยู่รถคุณภาพแบบนี้มีมาให้พี่ๆถึงหน้าจอแล้ว ไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์ พามาชมรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ มาเจอกันกับ Toyota Camry คันนี้เลยคุณพี่สวยจับใจเลย อันนี้คือสีเดิมรอบคันสเปคเข้ามาเมื่อวานเห็นแล้วก็หลงรักเลยนะคะสำหรับที่พี่ๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ Toyota Camry ค่ะ เป็นรุ่น 2.5 Hybrid ปี 2019.20 เลยนะคุณพี่ตัวนี้รองท็อปนะคะ ป้ายแดงอยู่ 1,639,000 บาท คุณพี่วันนี้เอาไปเลย จัดเต็มฟรีดาวน์กับราคาหายไปครึ่งหนึ่งผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้คุณพี่ประหยัดน้ำมันออปชั่นเยอะนะคะ เรื่องความปลอดภัยมาเต็มห้องโดยสารกว้าง และที่สำคัญไม่ว่าจะมือหนึ่งหรือมือสองอะไหล่เขาหาง่ายค่ะ ดูแลไม่ยากเลยคุณพี่ ซ่อมไวนะคะ ศูนย์มีให้ทั่วประเทศ จัดได้เลยก่อนหยุดยาวช่วงสงกรานต์นี้ หรือใครมีแผนจะออกรถหลังสงกรานต์คุณพี่คะคันนี้ค่ะ 2.5 Hybrid มีหลังคาสลูปเรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวรอบคันเนี่ยแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ คันนี้เดี๋ยวมิกกี้พาไปชมรายละเอียดรอบคันพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากบอดี้ภายนอกก่อนเนาะบอดี้ภายนอกเขามีตรงไหนเป็นตำหนิหรือเปล่านะ เรามา QC รถเข้าใหม่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยคุณพี่มีเพียงรอยตำหนิเล็กน้อย แต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรนะสีเดิมบางโรงงานเลยค่ะคุณพี่ ไฟหน้ามีทั้งโปรเจคเตอร์เลน มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ไฟปรับสูงต่ำให้ออโต้ ไฟ daytime ไฟเลี้ยวนะคะ มีให้เป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยเลยเนาะ โลโก้ตัวนี้นะคะ ไม่มีเรซินครอบ เพราะว่าเขาเป็นรุ่น 2.5 Hybrid นั่นเองคุณพี่ แต่ว่ายังมีเป็นตัว Cruise Control ให้ได้ใช้งานอยู่นะ กระจก part เดิมรอบคันเลยค่ะ กระจกเดิมรอบคันไปเลยนี่นี่นี่ คือสภาพสวยมากเลยนะคุณพี่ หลังคาสลูปมีให้แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเขาได้มาเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้คุณพี่ได้ยางเป็นปี 2023 เป็นยางของดันลอปไปเลยทั้ง 4 เส้น ตัวสภาพล้อแม็กนะคะ อันนี้คือล้อแรกนะคุณพี่เห็นไหม แทบจะไม่มีรอยเลยนะ แล้วก็ยางไม่มีแตกลายงาด้วย ดิสเบรกมีให้ครบแล้ว 4 ล้อนะคะ ด้านหน้ามีครีบระบายความร้อนให้ด้วย เครื่องยนต์ไฮบริดเป็นแบบนิกเกิลนะคะคุณพี่ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 22 กิโลลิตรเลย ส่วนค่าแบตเตอรี่นะ ตอนนี้ใครที่เล่นรถไฮบริดก็จะมีคำถามแน่นอนว่า ค่าแบตเตอรี่มันเท่าไหร่ มันแนนแพงไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้แรงอย่างที่คิดด้วย การใช้งานหรือว่าพวกระบบไฟฟ้ามันเข้ามาเยอะแล้วเนาะคุณพี่ มันก็จะมีในส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวค่าแบตมิกกี้ไปบอกให้เนาะ อันนี้เช็คก่อนเนี่ยล้อแม็กด้านซ้ายไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ด้านในตัวรถเนี่ยได้เป็นวัสดุหนังสีดำ อันนี้คือรับเข้าใหม่นะคุณพี่ ยังไม่ได้สปา ถ้าสปากริปแบบตึงๆแบบนี้แน่นอนนะคะ สนใจโทรติดต่อมาได้เลยคุณพี่ 849,000 บาท กับ Camry 2.5 Hybrid คันนี้นะคะ คุณพี่จ๋า ตอนวันรับรถกริบกว่านี้แน่นอนเรามีการเก็บงานความสวยงามให้นะคะ ส่วนเรื่องโครงสร้างเราจะไม่เก็บให้เพราะว่ามันเดิมรอบคันอยู่แล้วเนาะหัวน็อตเนี่ยยังไม่มีการขยับ รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปเช็คเลย ดูจากหน้าหลังซ้ายขวามีต้องเก็บงานบ้างเล็กน้อย แต่ในเรื่องตัวสีเนี่ยถ้าไม่มีจุดไหนต้องใช้ต้องเก็บเลยนะเซนเซอร์มีหน้า 2 หลัง 4 เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพเอ้ยกล้องถอยค่ะขออภัย กล้องถอยให้นะ พร้อมตัวปรับระยะได้ถึง 3 ระดับ ด้านในเนี่ยขนสัมภาระเยอะไหม ก็ได้จุใจเหมือนกันคุณพี่ เดินทางไกลสายนักธุรกิจหรือสายพ็อปเยอะติดแกรมนะคะ ขนได้สบายเลยเนาะ รถเก๋ง D segment คุณค่าที่พี่ๆคู่ควรนะคะ ในมือสองเนี่ยทำไมคนถึงเลือกใช้แคมรี่เยอะคุณพี่ เพราะว่ามันเป็นรถที่เราใช้งานได้แบบโอ้โห จับต้องได้คุณพี่ ป้ายแดง1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะคะ แต่มือสองหายไป 50%และยังเป็นรถที่ 1 เข้าประวัติศูนย์เช็คระยะนะคะ เช็ครอบตามการ maintenance ตลอดการใช้งาน รถเช็คที่มาที่ไปได้นะ รถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างเงี้ยคือเราตรวจสอบให้หมดเลย แล้วมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาคอยดูแลให้ เพราะฉะนั้นคุณพี่ความไว้ใจ ความไว้วางใจของเรา เราสร้างมาอย่างยาวนานเลยคุณพี่ แล้วก็พยายามนะคะ เลือกสรรแบบพิถีพิถันสุดๆ ไปเลย ในการคัดรถเกรด A มาให้นะ คุณพี่ดูด้านใน รอยเจิมบนหลังคาไม่มีนะคะ สภาพโอเคผ้ายางมีครบ สครับเพจด้านหลังยังไม่ได้แกะออกเลย แผงประตูด้านข้างไม่ช้ำนะคะ รถไม่ได้เป็นรถใช้งานหนักนะ เม็ดอาร์คอย่างเงี้ยมีให้รอบคันเลย ฟิล์มก็ติดตั้งมาให้แล้วเสื่อมสภาพมิกกี้ดูแลให้มีรอยขาดนะคะมิกกี้ดูแลให้เนาะเนี่ยหัวน็อตนะคะ เสาตัว A ตัว B ตัว C อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะ sample นะคะคุณพี่ จริงๆ มีเจ้าหน้าที่เขามาตรวจให้วัดยันค่าสีเลยว่ามีกี่ไมครอนนะคะ สีเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย เอกสารเช็คได้หมดเลย ไม่ใช่รถเล่มเต็ม ขาดต่อภาษีไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะคะ รถทุกคัน เอกสารครบอุปกรณ์ครบนะคุณพี่อย่างคันนี้คุณพี่ดูภาพโดยรวมก่อน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการสปานะคะ คุณพี่ยังกริบขนาดนี้ วันรับรถถูกใจทุกท่านแน่นอนนะคะ พี่พี่ FC ค่ะ จัดได้เลยนะ 15,000 ต่อเดือนเท่านั้นคุณพี่ใน rate ฟรีดาวน์ถ้าพี่ดาวน์100,000จะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าพี่ดาวน์100,000นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 13,000 บาทเท่านั้น ดาวน์50,000ค่างวดหายลงไป 1,000 บาท ดาวน์100,000ค่างวดหายลงไป 2,000 บาทเนาะ มาดูเลขไมล์กันค่ะคันนี้ ตัวรถเนี่ยออปชันมันก็เป็นอะไรที่เราพูดถึงตลอดอยู่แล้วเนาะขออนุญาต mute เสียงก่อน ตัวรถนะคะคุณพี่เป็นรถที่มีครบหมดแหละเบาะไฟฟ้าแอร์แบ็กรอบคัน มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าเนาะเนี่ยไมล์128,000 กิโล เฉลี่ยต่อปีก็วิ่งไม่ถึง 30,000 โลต่อปีนะคุณพี่รถปี 19.20 คันนี้นะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็โอ้โหแอร์เย็น ถ้าเป็นตัวปี 20 ขึ้นเลยเนี่ยคันนี้คุณพี่เขามีกรองแอร์ nanoe ให้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปเขามีให้ตั้งแต่ตัวรองท็อปเลยนะสำหรับตัว Camry นะคะ ทั้งท็อปแล้วก็รองท็อปมีให้ในส่วนของ nanoe ละเรียบร้อยเนาะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยมีอะไรที่มันอัปเกรดมันเสริมขึ้นมาบ้าง RCTA ยังมี Parking Sensor มี Blind Spot Monitor มีนะคะ อย่างที่แจ้งไปตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเนาะแล้วก็มีเตือนแรงดันลมยางอะไรอย่างเงี้ยให้นะคุณพี่ นี่เลยค่ะ ภาษาตั้งค่าโหมด EV Digital Speed อะไร Gadget Content Drive Info มีให้ตั้งค่าหมดเลยคุณพี่ Setting ได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ มาดูภาพรวมของตัวพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเขาจะเป็นวัสดุหนังเดิมเลย จะเป็นหนังเงาๆนิดนึงนะคุณพี่ ตัวนี้ก็ไม่มีรอยลอกล่อนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่ดังปกติเลย เสียงแตรจะเป็นแตรแบบยุโรปเลยนะคะคุณพี่ เกียร์ Paddle Shift มีให้ค่ะ ไฟตั้งเป็นออโต้ได้นะ หรือว่าการปัดน้ำฝนก็ตั้งเป็นทางได้ rain sensor ตั้งออโต้หรือว่าตั้งปรับหน่วงเวลาได้เนาะคุณพี่ ฟิล์มเนี่ยติดฟิล์มลามิน่าไปเลย รถประวัติศูนย์นะคะ เช็คได้รอบการ maintenance เนี่ยจาก K Motor มีให้เลยเนาะ แล้วลองมาดูด้านในกัน มันเก็บเสียงกันลมได้ดีไหม ได้ดีนะคะ ห้องโดยสารเงียบขึ้นมากเลยนะ แอร์แบ็กมีรอบคัน 7 ใบคุณพี่ ลำโพงก็รอบคันเช่นเดียวกัน กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ไฟด้านบนไฟอ่านแผนที่เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็นี่เลย มีซันรูฟให้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปนะคะ Toyota Camry เขามีให้ตั้งแต่รองท็อปเลยเนาะ ดูภาพรวมของห้องโดยสารค่ะคุณพี่ วัสดุเบาะหนังสีดำแบบเกรดพรีเมียมเลยเนาะ ไม่ค่อยช้ำสปากว่านี้กริปแน่นอน มือเปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบว่ารอยใช้งานหนักเลยนะคะ ด้านในพวกเอกสารสมุดคู่มืออ่ะมีเล่มไม่เต็มไม่ชำรุดสูญหายอย่างที่มิกกี้แจ้งไปเนาะเนี่ยหน้าคอนโซลเขาก็บุนุ่มมาเป็นระบบ soft touch นะคะ เป็นแบบวัสดุอย่างดี กดนิ่มๆ นุ่มๆ แบบนี้เลยรอบคันเลยค่ะคุณพี่ แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเชื่อมต่อ FM AM นะ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ มีระบบ T-Connect ให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ใครที่สนใจตัวนี้นะเขาก็จะมีเตือนฟังก์ชันต่างๆ ถึงรอบเปลี่ยนการ ใช้งานหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแจ้งเตือนเลย รวมถึงระบบ SOS เหมือนมีผู้ช่วยเหลือนะคะ ติดตัวตลอดเวลาผู้ช่วยส่วนตัวเผื่อรถเกิดอุบัติเหตุอะไรมันจะแจ้งเด้งเตือนเข้าไปเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัย แล้วก็อำนวยความสะดวกสบายนะคะ ที่มันเพิ่มขึ้นจากทางโตโยต้านั่นเองกรองแอร์เมื่อกี้แจ้งไปแล้วเนาะเป็น nanoe ตั้งแต่รองท็อปคุณพี่ได้ไปเลย ในคันนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆสำหรับช่วงฝุ่น PM แบบนี้นะ มีให้เรียบร้อย ช่องจ่ายไฟนะคะ wireless charge มีหัวเกียร์นี่ อันนี้เก็บงานให้นะคุณพี่ เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยให้นะคะ เปลี่ยนวัสดุใหม่ส่งตรงจากศูนย์ได้เลย แล้วก็เกียร์ตัวเครื่อง 2.5 เนี่ย เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมกับโหมดการขับขี่ที่มากันถึง 3 โหมดเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ กุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณพี่ มีให้ 2 ดอกเลยนะ อันนี้เราก็เก็บกุญแจสำรองลงในระบบเรียบร้อยแล้วแหละเนาะคุณพี่จ๋าแต่ว่ามีกุญแจให้ครบนะคะ โอนเล่มได้ปกติ ซื้อสดก็จัดได้ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้คุณพี่อนุมัติไวภายใน 1-3 วันเท่านั้นนะ เอกสารครบ เอกสารพร้อม ผลอนุมัติออกไว จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตก คุณพี่แจ้งมิกกี้มาได้เลยนะเนี่ย สภาพรถตอนเข้าใหม่ยังขนาดนี้ เดี๋ยวมันกริบกว่าเดิมแน่นอน เราไปดูหน้าห้องเครื่องของเขากันต่อค่ะคุณพี่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะคะคุณพี่ อันนี้ก็คือล้างแค่สีภายนอกยังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง อันนี้ก็คือเดิมเลยนะ ยังไม่มีการล้างห้องเครื่องนะคะ ไปซูมดูใกล้ๆกัน อ่ะนี่ปรับระยะก่อนโอเค จะได้เห็นรายละเอียดชัดๆนะคะ คุณพี่อย่างพวกหัวน็อตน็อตยึดอ่ะแจ้งไปนะ ไม่มีรอยขัดรอยไขเลยนะคะ เม็ดอาร์คฝากระโปรงหรือว่าตัวถังยังอยู่ครบนะ คุณพี่ตามซอกอะไรแบบนี้เบ้าโช้คนะคะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรียงตัวเม็ดอาร์คสวยมากๆเลยนะจ๊ะคันนี้ 849,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่งบนี้นะคะ คุณพี่จ๋านานๆมีเข้ามาทีไม่ว่าจะ 2.5 หรือ 2.5 Hybrid Premium ค่อนข้างไปไวนะคะ สนใจโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ 081 141 9094 ได้ทั้งโทรนะคะ แล้วก็ add ไลน์เลยคุณพี่ สเปคนี้นานๆนะคะ จะหลุดมาทีแล้วช่วงนี้ใครที่หาสีขาวอยู่มิกกี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนคุณพี่มีเข้ามาให้เลือกเยอะมากแคมรี่ไมล์60,000ไมล์80,000ไมล์90,000นะคะโอ้โหรถหน่วยงานทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัวรถเช็คประวัติที่มาที่ไปได้ แล้วตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่คุณพี่ฟังเสียง เครื่องยนต์เดินรอบนิ่งมากๆเลยนะคะ อัตราแรงม้าของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 211 แรงม้าเลยสำหรับเครื่อง 2.5 ไฮบริดที่เป็นเบนซินไฟฟ้านะคุณพี่ น้ำมันประหยัดได้ถึง 22 กิโลลิตรนะคะ แล้วแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย การเปลี่ยนลูกนึงนะ ราคาปัจจุบันนะ อิงจากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 30,000 ถึง 70,000 ไม่เกินนี้คุณพี่ แล้วรับประกันตัวนี้อยู่ถึงปี 2030 เลย ซึ่งถ้าไปถึงตอนนั้นราคาแบตเตอรี่คาดว่าน่าจะเหลืออยู่ที่หลัก 30,000 เท่านั้นคุณพี่จ๋าสนใจนะ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ซื้อสดได้โทรหามิกกี้เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ มองหา Camry มือ 2 คุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยคุณพี่สต็อก Camry เนี่ย เห็นไหมคะ ด้านหลังก็ Camry หมดเลยนะ ที่ต่อต่ออยู่คือรถเข้าใหม่หมดเลย เดี๋ยวมิกกี้จะอัปเดตเป็นคันๆให้ ยังไงสนใจคันนี้มันคือคันที่ใช่นะคะ รีบโทรด่วนเลยก่อนรถจะไม่อยู่คุณพี่จ๋าเราขายออนไลน์กันทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นใครก็ได้ที่เห็นแล้วเซลล์เรามี 40 กว่าคน อยากได้ข้อเสนอดีๆ โปรโมชั่นดีๆ ไม่ได้แค่รถเปล่ากลับบ้าน ติดต่อหามิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะคุณพี่ ครั้งหน้ามิกกี้เอารถสวยคัดเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะ กดติดตามไว้ได้เลย กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับวันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ